ความจริงของสิ่งทั้งหลายข้างบนพูดถึงการเวียนว่ายตายเกิดไหม ไม่ได้พูดถึงการเวียนว่ายตายเกิดโอเคตัดข้อไหนทิ้งอีก ตัดข้อ4ไม่เท่าเทียมไม่ได้พูดเลยตัดข้อไหนอีกคะ ข้อ5ความทัดเทียมไม่ได้พูดเหลือตัวเลือก2กับ3ความจริงคือ ข้อ3ความเป็นไปตามธรรมชาติเห็นไหมถ้าหนูตั้งใจอ่านจริงๆหนูจะรู้คำตอบมันวนอยู่ข้างบนมันพูดถึงความจริงกับธรรมชาติแค่2 keyword นี้เท่านั้นเองความจริงกับธรรมชาติดังนั้นเวลาตอบให้อิง2คำนี้นะ ตัดข้อ4พระพุทธเจ้า อะไรอีกคะ ตัดข้อ1ผู้มีความสุข เมื่อกี้เราพูดแล้วว่าพุทธะคือผู้รู้รู้ความจริงเข้าใจธรรมชาติดังนั้นพุทธะจึงน่าจะตรงกับข้อที่แปลว่าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานมากที่สุดใครตอบข้อ2ยกมือ โอเค ที่ถูกต้องที่สุดคือข้อที่4เพราะเมื่อกี้เขาเพิ่งบอกไปไงข้างบนว่าเห็นจริงเห็นจริงก็คือเห็นอะไรเห็นเกี่ยวกับธรรมชาตินะคะ ข้อ2แล้วก็ข้อ4 2ข้อถูกไหมถูกนะต่อมาข้อ13นะคะมันจะไปประเทศกับไทยได้ยังไงโจทย์มันคืออะไร โจทย์มันคือหมู่บ้านกับตำบลหมู่บ้านเป็นส่วนหนึ่งของ ตำบลอะไรใหญ่กว่ากัน ตำบลใหญ่กว่าหมู่บ้านเป็นส่วนหนึ่งของตำบลถูกไหมคราวนี้หนูต้องตัดตัว หัวเราะแบบอร่อย ไม่เอาเอาแบบหัวเราะแบบอร่อย <laughs> อย่างนี้เข้าใจปะหัวเราะแบบอร่อย แต่ยังไม่ถูก เรากับเธอเป็นไปไม่ได้ เรื่องของเรามันเป็นไปไม่ได้ ถูกแล้วถูกแล้วเรากับเธอเป็นสัพพะนามโอเค